โอ้ดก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  หมากอีหยังพี่น้องพี่น้องมาหมากยังหมากยัง ปาดโคตรดกเลยดู มีทุกกิ่งก้านเลย นี่มาถึงนี่เลย โอ้ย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  มันยังไม่ทันสุกพี่เพื่อนๆเด้ เบิ่ง ปาด ย่อยตัวนั้นติด เปีย เต็มหนึ่ง โอ้งานนี้ยังสวยเพื่อนๆ พุ่มมนพุ่มมน คาทุกเขาก็จะเป็นสีม่วงๆเนาะพี่น้อง นี่ ดกเป็นตะนาย หลายปีได้นี่พี่น้อง ก็ทนแต่สิกินเลยปาด เบิ่งเบิ่งอัน เบิ่งหมากอันนี้ก็ เต็มหนึ่งเพื่อนๆเดี๋ยว เฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ย่อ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  ไปไปไปคอมบ่คอม คอมคอม คอม เพื่อนๆเอาเบิ่ง แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ซิดเนี่ยซิดเนี่ยซิดเนี่ย แอปเปิ้ลพี่น้องเพื่อนๆ โอ้ มาเข้าไปดู เข้าไปดูต้นเขา ว้าหลายร้อยปี หลายปีที่เพื่อนๆเนี่ยเบิ่ง นี่ หลายปีมากเลยนั่นน่ะ เบิ่งหน่วยเขาเบิ่งหน่วยเขา นี่ ว้าดพอทนแต่สิกิน เยอะมากเลยเยอะเยอะเยอะดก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  ป๊าดมันคือดกคักดกแน่ไปเลย มีทุกหม่อง มีทุกที่เลยเพื่อนๆมาเจอของมากแล้ว ต้นแพรล่อนนั่นเนี่ย เนี่ย ดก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  ดกไปกันนายเพื่อนๆนี่นี่นี่ ต้นอะไรวะ แพรล่อนนะเนี่ย เนี่ยต้นลูกแพรพี่น้อง ดกโพดแท้ ว้าดมาถือช่วงอัน เป็นหน่วยเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย ลูกแพรนะเนี่ยเนี่ย แพรล่อนนะเนี่ย ดกคือกันพี่น้องแต่ว่ามันหน่วยบ่ใหญ่ แพรร่อนนะเนี่ยลูกแพรนะเนี่ย แพรร่อนนะเนี่ย เนี่ย โอ้ย มันคือหลุด ใส่มาซ่องซีมันกันละ เอ้า แม่นพี่น้องเนี่ยซีมึง ป้าดกเลยนี่ดกเลยนี่ ดกคักอีหลี ของมักมันใหญ่นั่งเลย แพรร่อนแพรร่อน ซิดเนียซิดเนีย แซ่บเต็มพี่น้อง มอง Kom, kom, kom. Kom. ข้าวโพดบักซีดาเพื่อนๆเบิ่ง ต้นข้าวโพด นี่มาเบิ่งต้นนี่คือดกแท้ ปาดเพื่อนๆ พี่น้อง ต้นอะไรเนี่ยต้นอะไรคือดกแท้ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น อันนี้ก็แอปเปิลอีกพันหนึ่งเด้นี่ ปาดพี่น้อง ดกดกเบิ่ง ดกดก พี่ เพื่อนๆเบิ่ง ไม่ใหญ่นางอ่อนซ่อนได้เดี๋ยวนี้ ว้ากันมันใหญ่ขึ้นจังหน่อยนี่เป็นนั่นแห้งเสียอ่อนซ่อนแห้ง นี่ต้นเขา หลายปีเด้นพี่น้อง ต้นนี้หลายปีแห้ง เนี่ย มีทุกกิ่งก้านเลยมีทุกสาขา เพื่อนๆมาหาตายกับหมากแอปเปิลเนาะ อันนี้ก็อีกพันหนึ่ง ปาด นี่ก็อีกพันธุ์หนึ่งแน่เพื่อนเพื่อนเพื่อน นี่ แอปเปิลจ้ะแอปเปิล <laughs> หัวหยงหัวหยง ว้า ออนซอนอีหลีเลยเพื่อนๆ มีทุกหม่องเลย มีทุกกิ่ง มีทุกก้าน มีทุกกิ่งทุกก้านเลย โอ้ ออนซอน ออนซอน มันงามเนาะเพื่อนๆ เขาเจ้าบ่ได้ขายดอกนี่ ก็สิเฮ็ดกิน อัน เห็นมันหล่นถิ่มก็มีเด้เพื่อนๆ นี่ เบิ่งต้นนี่แฮงคัก ต้นทางหลังแม่ยายนางนั่นเต็ม เต็มต้นเลย เฮ็ดอากลากอยู่ มา เอามาหาถ่ายมุมนี้เนาะ นี่ มาหาถ่ายนำอันต้นบักแอปเปิล ว้าด เบิ่งอันนี้ก็อันสุกแล้วเพื่อนๆ โอ้ นี่อันนี้สุกแล้ว แดงเต็มหนึ่งเพีย ย้อยอยู่กระเดาะเก้าอี้ไม่ให้นั่งพี่น้อง ต้นเขาสิหัก โอ้ย หล่นถิ่มก็มี ดกเฮ็ดอากลากอยู่เพีย เพีย ว่าไง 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 หืม วะ ปะ ก้อมเด้อ